ก็อันนี้ก็จะเป็น ในรอบปีนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่สอง ที่มาลง มีกี่คัน มีอยู่สามห้าคัน เดี๋ยวไปดูดีกว่า มีตัว แอล ดี เอ อันนี้เอาลงกี่คันครับ ลงทั้งหมดกี่คันครับผม
หมดเลยครับผม
เอาหมดเลย โอ้สุดยอดมากเลยครับ อันนี้รถรถมีไหมครับ ที่โรงงานมีไอ้ที่ลานจอดมีมากไหมครับ
มีตอนนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
ยังไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะที่ลงมาตั้งแต่เปิดงานมาลงรอบแรกแค่สี่คันเองมาลงวันอาทิตย์
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นชุดที่สอง
เราเพิ่งทอยออกมาจากโรงงานมาตรวจมาเช็คอยู่ที่ลานในสต็อก
อ๋อ แต่ว่ารถก็ยังไม่เยอะใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับ เชิญทำงานเลยครับ ขอบคุณครับ เมื่อกี้ถามพี่ที่เขามาส่งรถนะเขาก็บอกว่า รถ อ่า มันยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าที่มาส่งเนี่ย ก็จะเป็นเจ้าตัว แอล ดี เอ สี่ ประตู เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคันนี้ แล้วก็คันนี้เหมือนกันเป็น แอล ดี เอ สี่ ประตู แล้วก็ตัว X Series เอ้ย ตัว X Series ดำนั่นน่าจะเป็นของลูกค้าพี่ต่ายนะ ลูกค้าที่อยู่พุทธไทยสงฆ์แหละ
ปกติก็จอดตรงนี้หรือว่าเข้าข้างในครับพี่
ปกติมันก็จะมีบางคันที่เข้าข้างในนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นประตูด้านหลังอะ
เข้าได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวข้าง
ประตูด้านข้างมันก็มีอยู่นะ ที่ลองเดินไปดูนิดหนึ่งไหมเผื่อมันเข้าได้
เคยได้ยินว่าโดนร้องเรียนว่าว่าเป็นถนนเขาไม่ให้เหยียบของเขานะครับ
ไม่แน่ใจอ๋ออ๋อใช่ไหมใช่ไหม
ก็เลยผมก็เลยไม่รู้ ว่ายังไงนะครับพี่
ครับ แต่ว่าทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันสายไฟไหม
แต่ตัวนี้ไม่ไม่ผ่านนะพี่
ใช่ไหมครับ
ครับ นอกจาก
อ๋อครับ ก็ทางทีมงานก็กำลังเตรียมนะ เจ้ามิวตัวนี้มันเป็นตัวอันติเมตนะ แต่พี่ต่ายไม่แน่ มันเป็นสีดำแหละ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเครื่องตัวไหน โอ้โห แสดงว่าคันนี้มันเตรียมพร้อมที่จะลงเลยเนี่ย อันนี้จะเป็นชุดที่สองของปีก็ได้อ่า เป็นชุดที่สองของเดือนแล้วก็จะเป็นชุดที่สองของปี คือสรุปแล้วเดือนนี้ปีนี้ต้นปีมารถมาลงเท่าไหร่สี่สี่คันไอ้นี่อีกห้าคันเป็นเก้าคันเอง เห็นเขาว่าปีนี้จะได้จะ ประกอบน้อยลงกว่าปีที่แล้วอีก
ไหนครับพี่
เห็นว่าปีนี้ได้รถน้อยกว่าปีที่แล้วอีก
ยังไงไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ก็เดี๋ยวเราดู อ๋อมันอ๋อมันต้องไปถ่ายมุมไกลๆนี่หว่า แล้วจะลงยังไงฮะ เขาก็ต้องดูดีๆอะเนาะ ก็ต้องตั้งให้มันพอดี เดี๋ยวพี่ต่ายยังไม่ได้ ยังไม่ได้ รูปหน้าปกเลย ไอ้ตัวรถที่เป็นตัวแม่มันที่ลากมันก็จะมีแค่หกล้อนะ เดี๋ยว อืม ลงไปแล้วคันหนึ่งก็เหลืออีกสี่คัน กำลังเขากำลังปลด สายกันแบบ สายรัดเขากำลังปลดอยู่ ช่วงล่าง อันนี้ช่วงล่างด้านหน้ามัน เผื่อใครไม่เคยเห็น เขาจะเอาคันไหนลงก่อนเนี่ย อันนี้ก็เอาลงได้เลย โอ้ยอ่ะร้อนเดี๋ยวพี่ต่ายไปก่อนเด้อ ร้อนร้อนร้อน คันนี้ของ เอฟ ซี พี่ต่ายแล้วเนี่ย ขอบคุณนะครับ
ครับผม